อาการเริ่มต้นของมะเร็ง รู้ก่อนรักษาทัน บอกต่อได้บุญมาก สิบห้า อาการเริ่มต้นของมะเร็ง รู้ไว้ก่อน มีโอกาสรักษาได้ทัน การเกิดมะเร็งในอวัยวะต่างๆ ส่วนใหญ่ผู้ป่วยสามารถรับรู้ได้ด้วยตัวเอง หากหมั่นตรวจสุขภาพร่างกายเป็นประจำ ก่อนที่จะลุกลามเป็นหนัก ก็จะสามารถรักษาได้ทันก่อนลุกลาม ด้วยเทคโนโลยี และวิธีทางการแพทย์ในปัจจุบันอาการเบื้องต้นของมะเร็ง หนึ่ง มะเร็งปากมดลูก จะมีเลือดออกจากช่องคลอดทั้งๆที่ไม่ใช่เวลารอบเดือนปกติ หรืออาการเจ็บปวด และมีเลือดออกหลังจากมีเพศสัมพันธ์ หากพบว่ามีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับคุณ ควรพบแพทย์เพื่อรับการตรวจ โดยขูดเนื้อเยื่อจากบริเวณดังกล่าว เพื่อนำไปตรวจด้วยกล้องจุลทรรศน์ก็จะทราบผลและรักษาได้ก่อนลุกลาม สอง มะเร็งในมดลูก อาการมีเลือดออกกระปิดกระปอย หลังการมีเพศสัมพันธ์ บางครั้งอาจมีความรู้สึกว่ามีก้อนเนื้อ หรือมีอาการบวมคับแน่นในช่องท้อง สาม มะเร็งรังไข่ อาการประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอ หรือการมีอาการเจ็บปวดหลังการมีเพศสัมพันธ์ มีปัญหาเกี่ยวกับลำไส้ อาการท้องอืด อาหารไม่ย่อย น้ำหนักลด และมีอาการปวดหลัง สี่ มะเร็งในเม็ดเลือด ลูคีเมีย อาการเหนื่อยง่าย และมีอาการสีผิวซีดเซียวผิดปกติ มักเกิดอาการฟกช้ำดำเขียวเองง่าย หรือมีเลือดออกทางผิวหนังได้ง่าย โดยไม่ทราบสาเหตุ และมักจะเกิดร่วมกับอาการปวดตามข้อต่างๆ ทั่วร่างกาย บางครั้งจะท้องอืดเมื่อคลำดูจะพบว่ามีก้อนบวมที่ด้านซ้ายของช่องท้อง ห้า มะเร็งปอด อาการไอบ่อยๆ มีเลือดออก หรืออาจมีเสมหะ ปนมากับน้ำลาย น้ำหนักลดอย่างรวดเร็ว เจ็บหน้าอกและหายใจลำบาก หรืออาจมีอาการหอบปนอยู่ด้วย ทั้งๆที่ไม่เคยเป็นมาก่อน มะเร็งตับ อาการปวดในช่องท้อง เบื่ออาหาร น้ำหนักลด ตาและผิวเป็นสีออกเหลือง หรือเหลืองจัด จนสังเกตเห็นได้ชัด มะเร็งกระเพาะปัสสาวะ อาการมีเลือดปนออกมากับปัสสาวะ ปวดท้องน้อย และเจ็บแสบเมื่อปัสสาวะ แปด มะเร็งสมอง อาการปวดศีรษะเป็นเวลานานๆ และมักมีอาการอื่นร่วมด้วยเช่น อาเจียน หรือการผิดปกติของการมองเห็น ในชั่วขณะ ตาพร่า และเมื่อมองไกลๆ อาจเห็นสีเขียวๆ แดงๆ ลอยไปมาเวลาปวดศีรษะอ่อนเพลียไม่มีแรง หรือการเป็นลมโดยกระทันหัน อวัยวะบางส่วนของร่างกายหยุดทำงาน เช่น มีอาการชาและเป็นอัมพาตชั่วคราว ควรให้ความระวังเป็นพิเศษ หากคุณเคยมีประวัติการปวดหัวที่มีอาการเหล่านี้ประกอบอยู่ด้วย เก้า มะเร็งช่องปาก อาการ มีก้อนบวมอยู่ในปาก หรือที่ลิ้นเป็นเวลานาน มีแผลเปื่อยที่ปาก แล้วไม่ได้รับการรักษา หรือเป็นแผลเรื้อรังที่เหงือก เนื่องจากการกดทับของฟันคุดและฟันปลอมที่ใส่ไว้ประจำ หรือใส่เป็นเวลานานๆ สิบ มะเร็งในลำคอ อาการเสียงแหบพร่าไปทันที เกิดก้อนบวม ทำให้รู้สึกว่ากลืนอาหารได้ลำบาก หรือมีการขยายตัวของต่อมในลำคอที่โตขึ้นจนสามารถจับและรู้สึกได้ แต่หากเป็นที่คางเรียกว่าคางทูม อาการนี้ไม่ใช่มะเร็ง สิบเอ็ด มะเร็งในกระเพาะอาหาร อาการเกิดภาวะน้ำหนักลดลงอย่างรวดเร็ว อาเจียนออกมาเป็นเลือด ท้องอืด หรืออาหารไม่ย่อย บ่อยเข้าจะรู้สึกเหมือนมีก้อนเนื้องอกในช่องท้อง หรือรู้สึกตื้อๆจุกแน่น แม้เพิ่งจะรับประทานอาหารไปได้ไม่กี่คำ สิบสอง มะเร็งทรวงอก อาการจะมีเลือดหรือของเหลวบางอย่างไหลออกมาจากหัวนมบวม ผิวเนื้อทรวงอกหนาขึ้น มีก้อนบวมจนจับได้ เมื่อคลำบริเวณใต้รักแร้ บางครั้งอาจมีตุ่มก้อนหรือสิวเกิดขึ้นที่เต้านม เป็นเวลานาน ควรระวังและให้รีบพบแพทย์เพื่อรับการตรวจ เพราะผู้หญิง เก้าในสิบ คนจะมีอาการบวมของก้อนเนื้อบริเวณทรวงอก โดยไม่ทราบสาเหตุเมื่อมีอายุมากขึ้น เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนอาจทำให้เกิดเป็นถุงน้ำใต้ผิวหนังที่เรียกว่าซีสต์ ซึ่งควรต้องค้นหาสาเหตุของอาการบวมนั้นให้ชัดเจนเสียก่อนว่าคืออะไรกันแน่ ซึ่งแพทย์สามารถให้คำตอบได้ดีกว่า สาม มะเร็งลำไส้ อาการน้ำหนักลดลงอย่างรวดเร็ว มีอาการปวดท้องอย่างมาก และระบบการย่อยผิดปกติ มีเลือดออกปนมากับอุจจาระ เมื่อเอากระดาษทิชชู่ซับสังเกตดู ถ้าเลือดมีสีดำคล้ำ นั่นหมายถึงอาการของโรคมะเร็งในลำไส้ หากเลือดมีสีแดงสดปนใส นั่นคืออาการของริดสีดวงทวารไม่ใช่มะเร็ง ควรพบแพทย์ทันทีที่มีอาการดังกล่าว สิบสี่ มะเร็งต่อมน้ำเหลือง อาการมีก้อนบวมขึ้นเป็นเม็ด เกิดขึ้นที่ใต้รักแร้หรือใต้ขาหนีบ หรืออาจมีลักษณะเป็นก้อนไตแข็งขนาดเท่าเมล็ดถั่ว เกิดขึ้นโดยไม่มีแผลเป็นหนอง หรืออาการติดเชื้ออื่นๆ มีเหงื่อออกตอนกลางคืนคล้ายอาการไข้ ให้รีบพบแพทย์เพื่อตรวจอาการโดยละเอียดทันที สิบห้า มะเร็งผิวหนัง อาการมีแผลหรือแผลผุพองโดยไม่รับการรักษาอยู่เป็นเวลานาน ตลอดไฝหรือหูดที่โตขึ้น และมีการเปลี่ยนสีรูปร่างหรือขนาดใหญ่ขึ้น นอกจากนี้อาการอันตรายอีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่าเมลาโนมา คือเนื้องอกที่ประกอบไปด้วยเซลล์ที่มีเมลานินสะสมอยู่ เช่นกระ จุดด่าง หรือไฝ ถ้าคุณมีไฝมากกว่า ห้าสิบ เม็ดทั่วร่างกาย หรือมีคนในครอบครัวที่มีประวัติว่าเคยเป็นโรคนี้มาก่อน คุณจะมีอัตราเสี่ยงสูง พอรู้อย่างนี้แล้ว อย่าลืมหมั่นสำรวจร่างกายของคุณ และคนใกล้ชิดที่คุณรักเพื่อให้รู้เท่าทัน การมีอยู่ของเจ้าเนื้อร้ายเหล่านี้ และมีโอกาสในการรักษาได้ทันท่วงที อย่าลืมส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ